น้ำปั่นจะไปไหนอีก หืม
ย่าทำมาให้หนูหน่อย
เออ เดี๋ยวย่ากินอันนี้ก่อน เดี๋ยวทำให้
ได้เทียมเหรอ
กินไหม
เทียมใช่ไหม
เกาลัด น้ำปั่นมันไปกินอะไรเมื่อกี้ ไปกินแตงโมเหรอ โม <laughs> น้ำปั่นไปกินโม น้ำปั่นไปกินโม
เอาไปให้น้ำปั่น
น้ำปั่นกินอะไร กินอะไร กินโม เหรอ กินโม มันกินดีปานนี้ก็บ่พายมันนี่ <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยไหมแตงโม หืม แตงโมมันหวานไหม มันหวานไหม หวานไหม หวานไหม หวาน ปั่นกินแตงโมหวาน